ไปบางท่านนะครับ ก็ได้รับพระพรด้วยเช่นกันนะครับ พี่น้อง สัปดาห์ที่ผ่านมาเราแกร่งขึ้นผ่านการถูกโจมตีอะไรครับพี่น้องพี่น้องจำได้ไหมฮะ อ่า เฮ้ยใครบอกคริสตจักรสุดยอดนะครับน่าเอเมน หกด้านนะครับพี่น้องหกด้านนะครับ อาจจะมีในสไลด์ไหมครับพี่น้องถ้ามีเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องดูอีกนิดหนึ่งครับว่าหกด้านที่เราต้องเผชิญนะครับถูกโจมตีนะครับแต่จะทำให้เราแกร่งขึ้นนะครับมีอะไรบ้างพี่น้องนะครับผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาคือการแกร่งขึ้น ผ่านการถูกโจมตีคริสตจักรใช่ไหมครับคริสตจักรเราจะเข้มแข็งขึ้นเพราะว่า เมื่อเราถูกโจมตีนะครับเราจะ ทำสองอย่างคือ ระวังเตรียมตัวนะครับส่วนตัวและ ส่วนรวมคือชุมชนคริสตจักรพี่น้องน้องพูดเหมือนกันพี่น้องระวังตัวเราเองและชุมชนของพระเจ้า อ่าเอเมนนะครับอันนี้คือทำเมื่อเราระวังเมื่อเราดูแลตัวเราเอง